สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถเกี่ยว รถเกี่ยว AS ตัวนี้ปล่อยนะน้องปล่อย ตัวเดินสองร้อย อ่ะ ตัวนี้ปล่อยสี่แสนนะพี่น้อง สี่แสนตัวเดินสองร้อยโคเก้าศูนย์ อ่าเครื่องยนต์มิตซูบิชิ สี่ เอ็ม อ๋อหก หก เอ็ม หกหนึ่งนะครับ หก เอ็ม หกหนึ่ง ปากกว้างสามเมตรอุ้มสองตันครึ่ง โรลเลอร์สิบเอ็ดลูกครับสี่สิบแปดท่อ มิตซูบิชิ หก เอ็ม หกหนึ่ง ปั๊มอิตันยี่สิบสอง สี่แสนไม่น้องสี่แสนหรือว่าสี่สิบหมื่นคุยกันเอา โอ้ตัวเดินสองร้อยนี่ก็ โอ้ตัวเดินอย่างใหญ่พี่น้อง แท็กนี่ แท็กก็แปดสิบแล้วครับ <laughs> AS กระทุ่งแบน เฟรมช่วงล่างดีครับ เพิ่งเกี่ยวเสร็จพี่น้อง มิซูบิชิ เครื่องยนต์มิตซู หม้อน้ำก็โอเคครับนะ AS กระทุ่มแบนสมุทรสาคร โอ้รถคันนี้น่าจะเป็นสิบปีแล้ว สิบกว่าปีแล้วครับ ปากปาก อ่ะเดี๋ยวปันปากให้ดูครับ อ่ะ สี่แสนคุยกันได้พี่น้อง ท่านใดที่ อยู่แถวบุรีรัมย์ครับมาดูได้ สี่แสนคุยกันเอาพี่น้อง โอ้ผมชอบแต่ตัวเดินนะเนี่ย ใครนักปั้นนะครับ มิซูบิชิ ศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสอง พูดถึงก็ ต่อรองเอาครับต่อรองเอา ครับเฟรม โซ่ยังโอเคอยู่ครับ โอ้ดับเดี๋ยวนี่ครับ อีตันยี่สิบสองแฝด ดูเครื่องเนาะ นี่ครับมิซูบิชิอาจจะไม่ได้ล้างเพิ่งเกี่ยวเสร็จมาพี่น้อง นะ สนใจก็ศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสองโอ้ผมชอบแต่ตัวเดิน สองร้อยครับนะ นี่โคเก้าศูนย์ โอ้ชุดนี้นี่ สองร้อยตัวเดินโคมัสึนะครับ โคมัสึรุ่นหนึ่งรุ่นสอง อ่ะนี่ครับ ช่วงล่างนะ ท่านใดชอบก็ศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสอง เอาไปบิวหน่อยก็ใช้ได้ครับนะ ต่อรองได้นิดหน่อยครับพี่น้องหมดงานแล้ว อ่ะเอาออกมาอีกคันเลยครับ <laughs> ได้ไหมติดได้ไหม มา
อันนี้เดินหน้าถอยหลังได้นะ
ครับครับครับ อ่ะ มีคันหนึ่งนะพี่น้อง อ่ามิซูบิชิเหมือนกัน หก เอ็ม หกหนึ่ง สิบสอง เอช พี ครับ โอ้ โอ้โอ้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตำเทรลเลอร์ อ่ะ นี่ครับ ได้นะพี่น้อง โอเคนะ โอ้ฟางยังเก่าอยู่ครับ เหมาะสำหรับนักดักบิวนะพี่น้อง ตัวเดินได้แต่ปั๊มยี่สิบสองไดกิน อุ้มประมาณสองตันสองครับคันนี้ สอง เอช ที ครับ โอเค ลงมา ดูครับ มิซูบิชิ สายพานครับ เดินสวยครับพี่น้อง โอ้เทอร์โบใหญ่ นักปั้นเอาไปเลยครับ ถอยมา แท็กยังหนาปึ๊กอยู่ครับ โอเค พูดถึงแพ็คคู่เลยครับนะ เป็นเฟรมนะน้องช่วงล่าง มอเตอร์คายาบ้าครับ โอเค โอ้เสียงเพราะครับมิซู นี่ครับสิบสอง เอช ที Japan มอเตอร์คายาบ้า ก็ยอดฮิตพี่น้องนี่ ท่านซื้อไปไปตัดก็ได้นะซื้อไปแล้วก็ เอาไปทำรถ เอาไปบิ้วใหม่ได้ครับเปลี่ยนตู้ใหม่เลย นะครับหมายถึงว่าช่วงล่างเราได้ เครื่องยนต์ก็มิซูบิชิ หก เอ็ม หกสิบเอ็ด หกสูบเทอร์โบ Direct Injection นะครับแพ็คคู่เลย ตัวนี้รีดม้าได้ก็ สองร้อยหกสิบนะครับ จะ หก เอ็ม หกสิบเอ็ด ถ้า หก เอ็ม หกสิบ นี่ สองสี่ เป็น Common Rail นะครับอันนี้เป็น Direct ดูแลง่ายครับ ก็ สนใจศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองนะครับ สอบถามได้ต่อรองดูแล้วก็ มีมีมีสองคันนะครับนะ มีสองคันที่ นี่ครับอีกคันหนึ่งก็แล้วแต่ชื่นชอบนะครับตัวนี้ตัวเดินสองร้อยมีเดินสองร้อยกับสิบสอง เครื่องยนต์มิตซูบิชินะครับ หก เอ็ม หกสิบ แล้วก็มีเทรลเลอร์น้องนะมีเทรลเลอร์เดี๋ยวผมพาไปดูเทรลเลอร์ร็อก อ่ามีเทรลเลอร์สิบล้อนะครับ เป็น ร็อกนี่เป็นร็อกหัวนอกเลยพี่น้อง เครื่องยนต์นั้นโอ้ถ้าในเล่มนี่สองเจ็ดห้านะสองเจ็ดห้าพลังม้าแต่ว่าถ้า อ่าเครื่อง หก อาร์ บี หนึ่ง ครับนะ Isuzu เป็นหกสูบ หกสูบ Direct ก็น่าจะรีดนะรีดได้ถึง อ่าสามร้อยยี่สิบนะครับเป็นเพลาเดียวน้องเพลาเดียวแต่ว่า ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับในในเอาไปแบกร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่ร้อยหกได้ครับนี่ หรือแบกรถเกี่ยวน้องแรงมาก ระบบ ข้างในมีแอร์นะครับแอร์แต่ต้อง แต่แอร์ไม่เย็นนะครับน่าจะต้องไล่น้ำยาหน่อย นะครับ เครื่องยนต์นั้นหายห่วงครับแรงเยอะ สามร้อยยี่สิบนะครับเป็นเป็นเก่านอกเลย เป็น นี่ซื้อเก่านอกมาก็ต่อเอานะครับพี่น้อง ท้ายลาดลงเล่มเรียบร้อยนะครับท้ายลาดอะไรเรามีเล่มมีภาษีไม่ขาดนะครับ ต่อต่อป้ายหกเจ็ดเลยเนี่ยก็ ดูนะครับอ่ะ ดูทรง สวยครับสวยอยู่ โอ้หัวใหญ่เนี่ยนี่ นะครับ สวย เบรกจิฟฟี่ ถ้าเอาถ้าเอาแต่เทรลเลอร์น่าจะประมาณ น่าจะประมาณห้าสิบห้านะครับก็คือแพ็ค อ่าแพ็ค ถ้าเอารถเกี่ยวด้วยสองแล้วก็เทรลเลอร์ก็น่าจะ ประมาณสิบสอง สิบสามนี่ครับนะเรามาคุยกันเอา ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง แปดน็อตนะครับแปดน็อตอ่ะ หน้าแปดน็อต ขานใหญ่ครับ อ่า แปดน็อตนี่ยางอะไรนี่ยางพันบ่ ยางพันนะพันเดียวใช่ไหม <laughs> ยางพันนะดูเชสซีน้อง อ๋อครับ อู้ใหญ่กว่าถ้าคืบนะเดี๋ยวผมคืบให้ดู เดี๋ยวนะพี่น้อง ดูดูดู ดูเพลาครับนะ เราขับใหญ่ไม่ต้องใหญ่มากนี่ เออ แล้วก็ ถ้าคืบให้ดูนี่ แชสซีนี่เกือบสามสิบเซนนะพี่น้อง สวยมาก นะครับแล้วก็ อือกากบาทหรือว่าเพลาขับดีใหญ่ ใหญ่ครับแต่ว่าเป็นเพลาเดียวครับเป็นเพลาเดียวนะ เพลาเดียวก็ใช้ได้พี่น้อง ใหญ่เครื่องใหญ่ ช่วงล่างใหญ่จะมี บันไดพับใช้ได้เนาะ อ่าใช้กุญแจบ่ บิดมอเตอร์มีเนาะ อ๋อขึ้นลงได้เนาะนี่ครับ ก็ รถเกียวรถรถรถเกียวนี่ใช้ได้เลยพี่น้องนะครับคือ ไม่ต้องทำอะไรซื้อไปก็ขึ้นได้เลย เพราะว่าโครงสร้างเขาดีครับนะ
ขึ้นนี่มันหางไม่ค้ำนะ
ครับอ่ะ นี่ครับ โอ้เขารองไม้ยังดีเลย นี่ครับสวยสวย อ่าเทเลอร์สวยครับนะเทเลอร์สวย โอ้เกียร์เดี๋ยวดูก่อน ดูช่วงล่างพี่น้องโอ้ บอกเอฟเลยเนี่ย นะครับ ใหญ่มาก นะครับ ใหญ่จริงๆอ่ะ เดี๋ยวดูภายในหน่อย ภายในห้องเก๋ง ห้องเก๋งก็กว้างครับนี่ นี่ครับ โอ้อาจจะมี สัมภาระเยอะหน่อย นะ สวยครับข้างในเก๋งสวยอยู่ ตัวนี้ก็เห็นแกบอกว่าตั้งไว้ห้าสิบห้า รถเกี่ยวด้วยรถเกี่ยวก็คันละสี่แสนมาต่อรองเอาครับอ่ะ เวลาหมดหมดเวลาครับรถอยู่บุรีรัมย์นะน้องศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ฝากกดติดตามเลยครับสวัสดีครับ